สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปองรับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เทศบาลเมืองลพบุรี หยุดโครงการควบคุมประชากรลิงลพบุรี ในรอบที่ 2 เนื่องจากกรงเต็ม รอการดำเนินการขยายกรงลิงเพิ่มเติมพร้อมกับเร่งดำเนินการทำความสะอาดเมืองลพบุรีครั้งใหญ่ ซึ่งขณะนี้ลิงตึกลิงตลาดที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนลดลงไปกว่า 95% ประชาชนทยอยเก็บกวาดทำความสะอาดร้านค้า บ้านเรือน เตรียมการค้าขายต่อไปค่ะ เมื่อช่วงสายของวันที่ 14 มิถุนายน 2567 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน นายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ร่วมกันเปิดเผยถึงการดำเนินการตามโครงการควบคุมประชากรลิงลพบุรีในรอบที่ 2 ณ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2567 สามารถดำเนินการจับลิงได้ตามเป้าหมาย 1,159 ตัว เข้ามาสู่ในระบบ โดยทำประวัติตรวจโรค ทำหมัน และปล่อยเข้าไปควบคุมในกรงลิงที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก อาหารที่ทำให้ลิงมีความเป็นอยู่อย่างมีความสุขค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า จากที่จะต้องปิดโครงการชั่วคราว เนื่องจากกรงลิงที่ควบคุมประชากรลิง มีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถรองรับลิงที่ยังมีอยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจได้ค่ะ ซึ่งจะต้องรอการดำเนินการจัดสร้างกรงลิงสำรองเพิ่มเติม ที่จะดำเนินการจับลิงในพื้นที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย พระปรางสามยอด สำนักงานประปาเทศบาลเมืองลพบุรี และที่สี่แยกท่าโพค่ะ สำหรับกรงสำรองที่อยู่ระหว่างการดำเนินการต่อเติมนั้น สามารถที่จะรองรับลิงได้อีกประมาณ 400 ตัว ขณะที่กรงลิงที่ยังรอการดำเนินการปรับปรุง ยังรองบประมาณจากทางรัฐบาล คาดว่าภายในปีนี้จะสามารถดำเนินการได้ค่ะ เมื่อดำเนินการปรับปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผ่านมาตรฐานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก็จะสามารถรองรับลิงได้อีกนับพันตัวค่ะ สำหรับในช่วงที่รอการดำเนินการต่อเติมกรงลิงสำรองอยู่นั้น ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ก็จะได้มีการดำเนินการในเรื่องของการทำความสะอาดครั้งใหญ่ในตัวเมืองลพบุรี โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมควบคุมโรค ประชาชนในเขตเมืองลพบุรี และปศุสัตว์จังหวัดลพบุรีค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั่วไป นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดลพบุรี และการดำเนินการในระยะยาวก็จะได้เชิญชวนประชาชนในเขตพื้นที่เมืองลพบุรี ร่วมประชุมดำเนินการปรับปรุงทำความสะอาด ทาสีตึกร้านค้าบ้านเรือนประชาชน ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็พบว่ามีเจ้าของห้างร้านดังๆ ต่างๆ ได้เข้ามาเปิดร้านทำความสะอาดบ้างแล้ว เตรียมที่จะเปิดร้านค้าขายกันค่ะ โดยเชื่อว่าหลังจากจบโครงการนี้เศรษฐกิจเมืองลพบุรีก็จะกลับมาคึกคักดีเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกันนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีต้องขอขอบคุณคณะสัตวแพทย์ที่เสียสละมาช่วยดำเนินการในครั้งนี้ รวมทั้งขอเป็นตัวแทนประชาชนคนลพบุรี ขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ที่เห็นความเดือดร้อนระหว่างลิงกับคนลพบุรี ที่ตั้งใจมาช่วยดำเนินการแก้ปัญหาให้ได้อย่างลุล่วงรวดเร็วค่ะ
ขั้นไหนแล้วครับ
ตอนนี้นะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะเจอเกินเป้าหมายแล้วเราเตรียมเป้าไว้ประมาณ800 ถึง 1,000 ตอนนี้ 1,200 แล้วนะประมาณ 1,200 ตัวเนี่ยเราก็ดำเนินการจนละเอียดเรียบร้อยแล้ว ผ่านการคัดกรองผ่านตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทำบัตรประชาชนแล้วก็สักแล้วก็ทำหมันเรียบร้อยอย่างหมดนะเตรียมเข้ากรงวันนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าจะเข้ากรงเป็นชุดสุดท้าย <coughs> นี่เราเตรียมการไว้คือวันที่5ถึงวันที่15พรุ่งนี้จะเข้ากรงเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็จะเตรียมการรอบที่2รอบต่อไปรอบที่3ในรอบที่2เนี่ย คือณเวลานี้ที่เราต้องหยุดสัก 2-3 วัน 3-4 วันแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังผลิตกรงสำรองเพราะตอนนี้ถึงจะจับได้ไหมตอนนี้จับได้แต่เราไม่มีกรงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการจับลิงขั้นต่อไปเนี่ย <coughs> จะมี2จุดใหญ่ก็คือที่โรงเรียนพิบูลซึ่งตอนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับ นักเรียนมากมายเข้าไปเยอะมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือประปาที่เทศบาลเมืองลพบุรีตอนนี้ลิงไปอยู่เยอะ นะจุดที่3ก็คือพระปรางสามยอดซึ่งลิงอยู่เยอะมากณเวลาเนี้ย3จุดเนี้ยต้องเตรียมเป้าหมายไว้แล้วหลังจากที่เราทำกรงเสร็จ3กรงใหญ่นะ3กรงยักษ์เหมือนกันใหญ่พอสมควรก็ได้สัก400ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะจับ3ชุดนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะใจเย็นๆครับตอนนี้กรงเราเต็มจริงๆนะเราทำเกินเป้าแล้วนะคนมีความสุขลิงมีความสุขคนประชาชนมาดูการอยู่ที่นี่แล้วทุกคนเห็นดีด้วยแล้วก็ขอบคุณนะโดยเฉพาะกรมอุทยานนะลูกน้องซึ่งเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างของเทศบาลทุกคนและหน่วยอื่นต่างๆที่เข้ามาร่วมกันโดยท่านมป13เทศบาลกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะแล้วก็จังหวัดนะ 4-5 ชุดเนี่ยแล้วก็สสก็เขาก็ไปดำเนินการเกี่ยวกับงบประมาณอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกคนในลพบุรีตอนนี้มีผลช่วยกันทุกคนก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะอาจจะหยุดระยะไป 2-3 วันนะอาจจะหยุด 2-3 วันเพราะว่าเราไม่มีกรงใส่
การสร้างบ้านแปลงเมืองลพบุรีใหม่นี้จะดำเนินการยังไงครับ
คือณเวลานี้นะก็แจ้งพี่น้องประชาชนเลยผมมีโครงการ2โครงการ3อยู่ในใจโครงการ2ก็คือ Big Cleaning เบื้องต้นเราจะ Big Cleaning เลยวันที่15คือพรุ่งนี้เวลา 16.30 น.เราจะเป็นเส้นๆไปเลยภาคพื้นดินก่อนภาคพื้นดินหมายถึงบนถนนบนฟุตบาทบนล้างทำความสะอาดก่อนเพื่อรองรับ วันอะไรนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นงานของเบื้องสูงในวันที่4นะเราต้องทาสีทั้งเมืองขัดสีฉวีวรรณด้วยต้อนรับการดูแลเรื่องลิงหมดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลาเนี้ยก็ทำให้หมด พอเซ็นหมดแล้ววันที่4ผ่านวันที่4ไปผมก็จะเรียกประชุมชาวบ้านซึ่งเป็นตึกแถวนั้นทั้งหมดมาร่วมประชุมกันว่าผมจะ big cleaning ระดับตึกทั้งหมดคือทาสีตกแต่งทาสีให้ใหม่ขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่หมดตอนนี้ผมเห็นนะชาวบ้านดีใจมากทหารชาวบ้านบางคนนะแถวโรงแรมเอเชียแถวสุรสงครามต่างๆเนี่ยเข้าไปทาสีบ้านตัวเองแล้วซึ่งปล่อยรกร้างมานานไปทาสีในบ้านนะในบ้าน แล้วก็เตรียมเปิดร้านขายของผมว่าตอนนี้คึกคักมากคึกคักพอลิงออกไปคนมานักข่าวมาทำข่าวออกไปคึกคักมากทาสีภายในแล้วตอนนี้รอเราทำโครงการทาสีภายนอกเดี๋ยวต้องเชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่ตึกตรงนั้นเข้ามาร่วมประชุมและจะหารือข้อสรุปพิธี
คาดว่างบประมาณที่ทางรัฐบาลจะสนับสนุนเพิ่มเติมในการปรับปรุง กรงลิงเนี่ยครับจะได้มาสักเมื่อไหร่ครับ
คือณเวลานี้ ผมว่านะ ทางท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเขาตั้งใจให้เราจริงๆเขาให้เลขาโทรมาสารกับท่านสสประสานกับผมหรือท่านเลขาโทรมาปรึกษาหารือถามปล4ปล5ของผมเนี่ยส่งไปผมส่งไปประมาณ3 เดือนแล้วนะแต่หนังสือตอนนี้ ผมว่ายังไม่ถึงทางท่านนายกนะเพราะว่าเขายังโทรถามผมอยู่เลยผมยังไม่รู้ว่าหนังสือไปตกค้างที่ใดตอนนี้กำลังติดตามก็โผล่ไปขั้นทีละขั้นทีละขั้นแต่ณเวลานี้ผมยังไม่ทราบว่าถึงหรือยังวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ทางอธิบดีกรม กรมอุทยานเนี่ยนะ แล้วก็ท่านอธิบดีของกระทรวงทรัพย์โทรคุยตะกี้บอกเดี๋ยวท่านจะติดตามให้ถ้าติดตามได้ไวเราก็บริหารจัดการได้ไวถ้าเราจะบริหารจัดการ3กรงยักยักยักเลยนะยักยักเลยเนี่ยผมว่า 2,000 ตัวก็ยังเข้าไว้ได้แต่กรงมันจะเสร็จเมื่อไหร่ผมไม่รู้ตอนนี้ถ้าอนุมัติมาเนี่ย เราจะให้เร่งเขาทำกรงแต่ผมก็จะให้ทีทำทีละกรงกรงนี้ทำเสร็จเราเข้าก่อนเลยกรงนี้ทำเสร็จเข้าก่อนเลยแต่ที่3ไร่มันใหญ่โตมโหฬารมากก็น่าจะทำเป็นปีแต่2กรงบนเนี่ยต้องให้เขาทำก่อนเพราะจะรองรับถ้า2กรงบนเนี่ยผมว่าได้สัก800 ถึง 1,000 เหมือนกัน แต่อีกกรงใหญ่ที่3ไร่นั่นผมว่าเยอะมหาศาลที่เอาไว้ได้มาได้ให้พี่น้องสบายใจได้แล้วก็ผมทำต่อเนื่องในรุ่นของผมแล้วต้องจบในรุ่นของผมแน่นอน ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ คือณเวลานี้เราจับมาแล้ว 1,200 ตัวแสดงว่าลิงเนี่ยที่สร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนตามตึกก่อนนะครับไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้นะตามตึกก่อน 1,200 ตัวเนี่ยมันล่อยหลอไปแล้วมันจะมีปะปลายเล็กๆน้อยๆอาจจะเล็ดลอดไปบ้างแต่จำนวนที่นิดหน่อยแค่นั้นแหละนะแต่ณเวลานี้คนก็ ขอบคุณทางผมทางผู้ว่าทางสส ทางกรมอุทยานชาวบ้านส่วนใหญ่ 95% ที่ขอบคุณผมก็กราบขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยผมบอกแล้วคนมีความสุขลิงก็มีความสุขแต่มันมีจุดเล็กๆมีไม่กี่คนชอบ ลงในสิ่งที่มันเป็นทางลบกับคนที่ทำงานเขาก็จะหมดกำลังใจนะขอร้องกราบขอร้องฮะว่าอย่าไปลงตำหนิหรือจะไปลงอะไรที่เป็นเท็จณเวลาเนี้ยมีคนที่ถ่ายเดินบนถ่ายขับรถถ่ายเนี่ยลิงหายไปแทบหมดนะลิงตึกแต่ตอนเนี้ย ปางสามยอดเนี่ยผมบอกแล้วว่าปางสามยอดตอนนี้ยังไม่ได้จับสารประการยังไม่จับ2จุดใหญ่นี่เพราะกรงไม่มีรอกรงก่อนผมจะจับพี่บูลจับปาปาแล้วก็บางส่วนของปางสามยอดแล้วก็ที่ศาลประการเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้จับนะชโยปานิชเนี่ยออกไปแทบหมดแล้วห้วยงามออกไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกมาชัดเจนว่าลิงหายไปประชาชนมีความสุขเริ่มมาทาสีในบ้านภายในบ้านมั่งแล้วอะไรแล้วมีความสุขแต่มีคนไปเอ๊ะว่าลิงไม่หมดลิงมีอยู่ไม่จริงที่ลิงไม่มีไม่จริงอย่างนี้แล้วไปเอาภาพอันเก่าๆเรื่องอะไรผมไม่รู้อะแต่ผมมั่นใจยังเป็นภาพเก่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลิงอะไรจะเต็มขนาดเต็มถนนอย่างนั้นหรือเต็มป่าหรือเต็มร้านชโยขนาดนั้นก็เราจับจนมาเกลี้ยงแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้ลงหรือผู้สะกิดสะเกาไปเนี่ยทำเพื่ออะไร ตอนนี้ทั้งประชาชนทั้งหน่วยราชการทุกอย่างเข้ามาดูในสวนลิงเขาบอกของเราเนี่ยดีที่สุดในประเทศไทยและเป็นอาจจะดีที่สุดในโลกก็ได้เพราะต่างประเทศเขาก็ชมเราต่างประเทศสื่อต่างประเทศชม ต่างประเทศเขาทำยังไม่เท่าเราเลยไม่ดีเท่าเราด้วยถ้าของเรานี่ดูแลสุขภาพลิงทุกอย่างตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทำตาทำหมันทำอะไรเข้าอยู่ในกรงก็มีเจ้าที่เนี่ยล้างกรงฆ่าเชื้อจันทร์พุธศุกร์ฆ่าเชื้ออาหารให้ทุกวันผมมาให้เองคนที่เคยเลี้ยงลิงอย่างร้านชโยวานิชเนี่ยที่เขาเลี้ยงลิงดูแลลิงเขาเป็นห่วงลิงเขาเข้ามาดูที่นี่เขายังขอบคุณผมเลยว่าเขาเป็นห่วงว่าจับมาแล้วเอาไปทำอะไรเขาเห็นเลยเขามีความสุขเขาบอกลิงมีความสุขมากผมพาเขาไปในกรงแล้วคนก็มีความสุขเขาก็ขอบคุณผมนะร้านชโยวานิชผมก็กล่าวขอบคุณแล้วเขาก็เป็นกระบอกเสียงออกสื่อไปให้ผมด้วยว่าเป็นอย่างนี้ดีจริงทำดีจริงปฏิบัติดีจริงผมว่านะเวลาเนี้ยผมต้องเสร็จในรุ่นของผมนะจบในรุ่นของผมแล้วก็จะให้มีความสุขเศรษฐกิจต้องกลับมาผมมั่นใจอย่างนั้นนะก็คนที่ปัดแข้งปัดขาหรือแสดงความคิดเห็นหรือเอ๊ะตรงนู้นเอ๊ะตรงนี้อย่าทำเลยครับเชื่อผมนะอันไหนที่มีก็ถ้าคุณอยากจะให้ทำอะไรคุณมาร่วมดิครับมาร่วมเลยนะเรื่องการบริจาคผมบอกแล้วตังก็ไม่เอาคนจะมาให้เอาอาหารเม็ดมาหรือเอากฐินอะไรต่างๆถ้าไม่มีตังไปตัดกฐินมาให้ผมก็พอใจแล้วผลไม้อยากให้มาก็เอามาที่ครับได้หมดแล้วก็จะยกเว้นเงิน เงินไม่รับถ้าท่านจะมีตังค์ท่านจะไปซื้ออาหารเม็ดมาบริจาคให้ถุง2ถุงครึ่งถุงอะไรได้หมดแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะอาหาร เพื่อผลไม้ก็นำมาได้แล้วเราก็จะพาท่านเนี่ยเข้าไปแจกให้กับลิงเองนะให้ความสุขกับเขาทั่วหน้านะฝากขอบคุณทั้งทุกภาคส่วนนะครับที่ช่วยเหลือโดยเฉพาะกรมอุทยานซึ่งของเทศบาลก็ส่วนหนึ่งจับส่วนหนึ่งกรมอุทยานจับส่วนหนึ่งแต่ด้านทางการแพทย์เนี่ยของเรามีแค่ 2-3 คนนอกนั้นกรมอุทยานเขาเป็นคนทำก็ต้องขอบคุณเขาด้วยครับ
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ